แฮชแท็กไต้หวันไปเที่ยวไม่ได้ไปเข้าค่าย คอนเทนต์วิ่งเข้าหาของแท้จ้ะอยู่ๆก็ยังไงคะ
ซ้อมหนีไฟกรุณาให้ทุกคนวิ่งโดยพร้อมเพรียงกัน
พี่ไปช็อป
ฝนตกจ้าฉันเอาร่มมา
คนที่เป็นแค่เพื่อนไม่ทำอย่างนี้
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lady Jackie นะคะ และนี่ก็คือรายการใหม่ของ
ขอต้อนรับเข้าสู่การเช็คอินด้วยครับไปฉันลากกระเป๋า
แย่งตอนนี้แย่งกล้อง ถ่ายตัวเองถ่ายตัวเองแล้วลองพูดสิลองพูดว่า
วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Lady Jackie กับรายการใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
เที่ยวกระปิดกระปอจ้ะ
เที่ยวกระปิดกระปอ
800
มีกิมมิกนะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอย
นี่คือพี่มีนาผู้ร่วมทริปอีกหนึ่งคนนะครับพี่สาว อันนี้เราต้องถ่ายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเวลาถ่ายเหรอ
เรื่อยๆเธอ ใช่
เราไม่
เปิดค้างๆไปเลย
เหรอ
แล้วเดี๋ยวเมมเข้าไปซื้อที่นู่นเพิ่ม เพราะว่ากลัวพกมาแล้วหายฉันน่าจะเป็นอัลไซน์ตอนนี้นะคะ คนที่ดีดนะคะก็คือคนที่ไม่ได้นอนเลยนะคะ เนื่องจากว่าติดซีรีส์โดยคุณมีนา
และดิฉันที่ทำงานที่ Workpoint จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เรารักการทำงานจริง ๆ ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นท่านที่ง่วงที่สุดในทริปนี้
แต่ว่าเป็นท่านที่ควรจะต้องพูดในทริปนี้มากที่สุดด้วย
แต่ว่ากล้องอยู่ที่ดิฉันนะคะ เขาผู้นี้ทำงานเสร็จตั้งแต่เย็นค่ะ
เป็นเจ้าของช่องเลย
เขาทำงานเสร็จตั้งแต่เย็นนะ
และเขาก็ได้นอนอิ่มที่สุดในเราสามคน
แต่เขาง่วงที่สุด อ่อมที่สุด
คนเรามันต้องนอน8ชั่วโมงขึ้นปะถึง10อะไรเงี้ย
มันถึงจะเต็มที่
ลองชีวิตลำบาก
ไม่เอาลำบากมาเยอะแล้ว เราไปเที่ยวเราไม่ได้ไปเข้าค่าย
แฮชแท็กทริปนี้นะคะ ไต้หวันไปเที่ยวไม่ได้ไปเข้าค่าย โอเค
เดี๋ยวรอดูเลย
อย่าอ่อมค่ะ อย่า
ไม่ออมครับ
Energy running to my finger
Energy เลยนะ
Running to my finger
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบสมัยเหมือนตอนเรียนมหาลัยแล้วคลาสการแสดง
Energy Energy running to finger
เหมือน boost energy ในคลาส acting อ่ะ เหมือน feel แบบ
มึงเรียน acting กับครูคนไหนเนี่ย
ในมหาลัยไง แล้วก็แบบ warm ร่างกายอ่ะให้พร้อมกับการเรียนการแสดง
หรอฉันไม่เคย
ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อม Energy Energy Energy
ทำอะไรอยู่คะคุณปานนพ
จองรถครับ
ทำไมถึงจองคะ
เพราะว่าพี่ไม่อยากนั่งรถใต้ดิน
อ๋อพี่สาวไม่อยากนั่งรถใต้ดิน
ทั้งๆที่ไปประเทศที่เจริญแล้ว
พี่จองโรงแรมที่มันติดกับสถานีต่อจากสนามบินเลยอะ
พี่เป็นมหาราณีพี่รวยมาก
เพราะว่าวันนี้เราไปเที่ยวเราไม่ได้ไป
เข้าค่ายค่ะ
ค่ารถแพงไหมคะคุณปานนพ
น่าจะประมาณ1,000 กว่า
1,000 กว่าบาทสำหรับ3คน
ถูกเลยถูกเลย
เพราะว่าเรา
รวยมากค่ะ
และเรามาเที่ยว
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มา
เข้าค่าย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
คนที่มาไต้หวันเหมือนปากซอยบ้านเขาจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ปากซอยบ้านเราก็ไม่เที่ยวไหนบ้างเราก็แค่เดินเดินกินกินไม่ต้องมีแผนอะไร เพราะมันเป็นปากซอยบ้านเรา เราก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมาก
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบสถานีต่อไปขอเชิญพบกับ Lady Jackie ค่ะ แล้วเขาก็ได้นอนอิ่มที่สุดในเราสามคน
사랑인가요? 그댄 나와 같다.
ในที่สุดจ้ะเราก็มาถึงไทเปแล้ว
นี่ค่ะแน่นอนว่าผู้ดำเนินรายการของเราก็กำลังเคร่งเครียดในเรื่องของ
อะไรวะขอโทษนะคะปิดกระปอทำอะไรอยู่คะ
ครับ กำลังซื้อแพ็กเกจโรมมิ่งอยู่ครับลืม
อ๋อ
เขามีฟรีไวไฟที่สนามบินครับ
เขาไม่ฟรีไฟที่สนามบินอ๋อ
เจอไหมจ๊ะหนุ่มตี
หนุ่มตีอินเตอร์มาแล้วเหรอคะ
นี่
โอ้แต่ละสเปคของคุณมีนานะคะวันนี้รอบนี้ที่มานะคะคือตีอินเตอร์เท่านั้น
ใช่ค่ะถ้าใส่แว่นได้จะนาเป็นพิเศษ
ของถ้าใส่ อ๋อถ้าใส่แว่นได้จะพิจารณาเป็นพิเศษ
สวยมากเลย เลือกได้เนาะ
อ๋อทุกคนเลือกได้หมด
ใช่ค่ะ
ส่วนดิฉันเนี่ยจะมาหวังพึ่งผิวคล้ำดำเด็ดที่ไต้หวันก็คง
คงจะไม่ใช่คงจะไม่ได้ ส่วนคนอนบน่าจะไม่คุยกับเราซึ่งเป็นรายการของเขาเครียดอยู่เลือกแพ็กเกจอยู่ อะไรอะ
ความโสดประมาณกระปิบกระปายกระปิบกระปายกระปิบกระปายปาย
อะไรวะ
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วอ๋อสรุปนะคะแท็กซี่ Uber ของเราก็คือใช้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ยอมตัดบัตรใครเลย
ไม่ว่าจะเป็นบัตร
ของยายปอยายแจ๊คและพี่มีนา
นี่ค่ะเราก็เลยมาที่สนามบินตรงนี้กำลังให้คุณปอชี้แจงอยู่ เท่าไหร่อ่ะ
ถูกกว่าในแอปอีก
ถูกกว่าในแอป
อ๋อถูก 1,300เอง
โอ้ยเธอเข้ามาตรงนี้สิมันถูกนะยายปอบอก
เออ ถูกกว่าที่เรียกแอปอีกด้วยอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ปีเลิศอ่ะ
แต่รถคันเล็กใช่ไหมคาธรรมดาใช่อ๋อรถคันเล็กไอ้นั่นที่เราจะเอาคือรถตู้หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ไปนั่งรอก่อนก็ได้
โอเคได้
จ้าโอ้ my god เธอก็สภาพที่เธอเลื่อนก็ไม่ต่างจากฉันหรอกอุ้ยเธอบริการประทับจิตปิดประตูให้ด้วยอ่ะ
เออดูดิผมตีแว่นเข้าทางพี่ไม่นานเลย
ใช่ไงคะ
นี่โอเคค่ะตามแมปเขาเขียนว่า
เสียนี่โอ้ยอย่าสบตานะจ๊ะ
โอ้ย ช่วยด้วยจ้ายิมนาป้อนหนุ่มแท็กซี่แล้ว
ให้ตัวให้ตัว
เอ้ยนี่
นี่ค่ะ 你好
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดี
โอ้แต่
คือสันทว่าไมตรีมาแล้ว
เราจะมีรถใช้ตลอดทุกวันยังคะตอนนี้
ใช่
เป็นคุณพี่ท่านนี้ที่ดูแลรถสัก3 วัน
พี่เป็นมหาราณีพี่รวยมาก
เพื่อนเพื่อน
คุณหล่อจังเลย
你很帅啊。
อุ้ย
นี่
นางรู้เรื่อง
เขารู้ด้วย
รู้เรื่อง
你很เชื่อมา
พี่มีนาพูดไปเหินกาวซิ่งเรื่องชื่อหนีสิ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ยินดีที่รู้จักอะไรประมาณนี้
อุ้ย
很高兴น่าเชื่อ你เหรอ很高兴น่าเชื่อ你
Nice to meet you
Nice to meet you โอ้พูดภาษาอังกฤษได้อ๋ออินเตอร์ละ
อ่าใช่นะ
อินเตอ
อินเตอร์ละ
ร์ อินเตอร์
Nice to meet you ล่ะ
แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งตัดสินใจแล้วเราจะเรียกเป็นชื่อนี้ ชื่อนี้เราไม่ได้ละชื่อนี้
เทียมี มีเทียนเทียนกัวนี่ ไม่ใช่ฝากของพวกเธอนี่ นี่ค่ะไม่ใช่ฝากของพวกเธอนี่ นี่ค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกัน
ไกด์หนุ่มมาแล้วครับ จากสนามบินถ้าจะเข้าไปไทเปเนี่ยมันจะต้องผ่านนิวไทเปก่อน ก็คือเป็นไทเปเมืองใหม่ ที่แบบเขาขยายเมืองข้ามฝั่งแม่น้ำมาแบบเหมือนมาฝั่งภูเขามากขึ้น แค่นั้นแหละก็อยากจะโชว์ความรู้
แต่ว่าริมแม่น้ำมาสวยมากนะครับที่ไทเป
แล้วโรงแรมเราอยู่ตรงนั้นปะ
อยู่ตรงนั้นเดินไปได้
แต่วันนี้เราจะกินมื้อกลางวันด้วยข้าวแกงไต้หวันก่อน
เป็น feel เหมือนข้าวหน้าหมู
มีสั่งผัดสั่งอะไรผัดผัดมาสั่งซุปมาได้
แล้วก็มื้อเย็นเราจะเป็นร้านอาหาร
เป็นอะไรดีอ่ะเดี๋ยวค่อยเลือกอีกทีก็ได้แบบอยากจะกินเป็น hot pot หรือจะเป็นญี่ปุ่น
มาที่นี่ต้องกินอะไรอ่ะ
จริงๆมันมีเยอะมากเลยแต่นี่รู้สึกว่าอาหารญี่ปุ่นที่ไต้หวันอ่ะอร่อย
ก็กินเป็นอาหารญี่ปุ่นกัน
เพราะว่าญี่ปุ่นเคยแบบเหมือนมาปกครองที่นี่อยู่ประมาณหลายสิบปีน่าจะ40 ปีนะ
เมืองขึ้นเหรอ เป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นมาก่อนเหรอ
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเมืองขึ้นได้หรือเปล่าเผื่อมัน sensitive อาจจะแบบแต่เหมือนญี่ปุ่นเคยมาแบบปกครอง เมืองขึ้น feel นั้น feel นั้นแล้วกันคือถ้าพูดผิดก็ไม่เป็นไรครับประมาณนี้
ตัดออกค่ะแค่นั้น
น่าจะ40 ปีนะฮะน่าจะ40 ปีนะฮะ
อีก2 นาทีถึงโรงแรมเรานะคะ
มีตึกสูงนะ
ไม่ได้นอนจริงปะเนี่ย
เคยพี่คึกเนาะ
มี park มีศาลเจ้า มีร้านอาหาร 24 ชั่วโมง
อ่ะเรารอดละ สาวที่นี่เขาก็สวยดีนะ
ใช่น่ารัก
ผิวดี
ใครชอบแบบว่าสาวผิวดี ตัวเล็ก น่ารัก
เป็นคนจีนที่มีความเป็นญี่ปุ่น คือจะแบบ polite นิดนึงจะนอบน้อมอะไรแต่ว่า friendly นะ
แล้วนี่รู้สึกว่าเวลามาไต้หวันนะถ้าบอกว่ามาจากไทยก็จะ
happy เป็นพิเศษ คือเขาบอกว่ามาจากไทยใช่ไหม
เขาบอกว่าเมืองของประเทศไทยมีความสวยงามมาก อ๋อนึกว่าชมฉันอ๋อนึกว่าชมฉันพูดเนี่ย Yeah ไทย beautiful same ไทเปนึกว่าจะชมฉันหน่อยนึกว่าจะชมฉันหน่อย
คุณเคยไปประเทศไทยไหม
โอ้ย
โอ้
ทูทามโอ้
ประเทศไทย
สวยกว่าไต้หวัน
อุ้ยไม่จริง No compare ไม่ได้ compare ไม่ได้
Thank you เจี๊ย
Have a nice day.
ไม่แย่นะคนไม่แย่นะคน
อุ้ย
ซ่อมแอร์ที่เนี่ย
อุ้ยลูก เดี๋ยวห้องพี่จะซ่อมทั้งคืนแน่เลยวันนี้ซ่อมทั้งคืนแน่เลยวันนี้
ไม่เล็กไม่เล็กนะครับ
อุ้ยเธอไม่แย่นะ ไม่แย่นะเนี่ย สวยเลยโหนี่ว่าสวยเลยอ่ะ สวยเธอนี่ห้องเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ 3,500
ต่อคืนเหรอ อุ้ยเธอไม่แย่
ถ่ายรูปสวยเลยแหละ
จริงเดี๋ยวขอดูห้องน้ำสิแล้วนี่คืออะไรม่านอะไร นี่คือห้องน้ำเหรออ๋อกั้นเฉยๆ feel แบบมีอะไรมากั้น
อยากมีมุมส่วนตัว
เด็กส่วนตัวไหมเนาะ โอ้เป็นโอ้
อ๋อเป็นห้องน้ำน่ารักน่ารักเล็กๆแบบนี้เธอ
อ๋อโอเคก็เผื่อว่าแบบมากับเพื่อนกับฝูงจะได้แบบว่า
เอาไอ้นั่นกั้นไว้จะได้ไม่เห็นตอนอาบน้ำไง
อาลาโซอาลาโซอาลาโซอันนี้เปิดได้ไหมเปิดไป
คือมีแล้วก็แบบแป้งฟันแป้งฟันตรงนี้อย่างเงี้ย
แต่ห้องเธอสวยกว่าห้องของพี่มินานิดนึง
ใช่ห้องพี่มีนาเหมือนตึกตรงนี้มันจะบังนิดนึงแต่ห้องเธอสวยเลย
ขออนุญาตไปพักผ่อนสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกินแล้วค่อยว่ากันคอนเทนต์วิ่งเข้าหาของแท้จ้ะเมื่อกี้ก็อยู่ในห้องกันอยู่ดีๆเนาะอยู่ๆก็ยังไงคะประกาศ
ซ้อมหนีไฟกรุณาให้ทุกคนวิ่งโดยพร้อมเพรียงกัน
มาถูกวันซะด้วย
ขออนุญาตไปพักผ่อนสักครู่ค่ะ เฮ้ย ฉันซ้อมอยู่ฉันซ้อมอยู่
ประเทศไทยไม่มีนะ
อุ้ยอ๋อคุณพี่หล่อๆคนนี้เขามาซ้อมหนีไฟเขาเป็นวิศวกรโอ้ย my god my goodness โอ้ไทยกัวเหรินไทยกัวเหริน
โอ้อย่าเลยอย่าพบฉัน
เมื่อไหร่พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ไม่เย็นนี้เลย
ที่ไหน
ที่กระท่อมที่กระท่อม
By walk นะคะวันนี้เราจะเดินนะคะ
ดีแล้วค่ะที่ดิฉันเอาทุกอย่างถอดไว้ที่ห้องเนื่องจากว่า
ร้อนมากๆค่ะอาจจะไม่เท่าที่ไทยแต่ว่าก็ร้อน
มันเป็น feel ข้าวแกงอ่ะมันจะมีแบบหมูอะไรเงี้ยคือไต้หวันมันจะขึ้นชื่อเรื่องหมูเหมือนหมูพะโล้อ่ะที่เป็นหมูตุ๋นอ่ะ มันจะเค็มๆหวานๆ
พี่ชอบอันนั้น
แต่มันจะมันๆนิดนึง
นี่นางเป็นบ้านเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่ใน food court นะคะทุกคน everybody เจ้าของรายการก็คือไม่ไทยเลยอีเอ้ย อุ้ยน่ากินมากอุ้ยมีข้าวแกงกะหรี่ด้วยอ่ะกินอะไรนี่กันมีค่ะอร่อยมาก อันนี้น่าจะน้ำดื่มเป็นน้ำกิน ซุปของเขาจะมีซากผักลอยอยู่ feel เหมือนกับว่าเอาผักเมื่อวานมาทำวันนี้อยู่นี่ไหม
ไม่ใช่น้ำล้างมือใช่ไหม
ฉันดูแลคนอื่นเขากินกัน
เขากินอยู่ขอชิมสิ
ชิมซิชิมซิ
โซโซ
เชงเชง
จริงจริงโซโซ
จืด
อร่อยนะ
เอาไว้กินตัดเลี่ยนไงแบบหมายถึงตัด
มาแล้วค่ะจานแรกของเราพืชผักใบเขียวค่ะดูซิรสชาติจะเป็นยังไงอันนี้คุณอนบก็ไม่เคยกินเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน
อันนี้คนไต้หวันแนะนำมาเองเลย
ที่แบบอร่อยแต่จะกินเค็มไปไหม มันต้องเดือดข้าว
ชอบเค็มเค็มแต่อร่อย
อร่อย
มีกลิ่นกระเทียมกลิ่นเต้าเจี้ยวจริงๆคล้ายๆผักบุ้งไทยเนาะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
นี้หมูทอดอร่อยมาก มันทอดยังไงทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
แจ็คกี้จ้า
ฉันอยากรู้รสชาติ
แต่ว่าน่าจะร้อน
อร่อยใช่ไหมดูตรงแล้ว มันต้องอร่อยเลย
น้ำจิ้มฉ่ำๆแล้วกัน
เทศกาลกินเจต้องน้ำจิ้มนะเวลาน้ำจิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อย
เต้าหู้อร่อยนี่ขนาดไม่ชอบกินเต้าหู้แล้วเนี่ย จริงเราเหมือนโดนลักพาตัว เงินก็ไม่มีสักบาท Oh my god, so rich. Oh my goodness แล้วดูโอ้โห เก็บเงินด้วยหนังยาง ไม่ มันไม่ใช่กบอนบมันคือเฉาก๊วย
อ๋อเธอไม่ชอบกบ เธอไม่ชอบ เธอกลัวกบ อุ้ยอีอ่อนแอ
ฮะ มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
เราจะไปไหนต่อคุณพูด อย่าออม
เดี๋ยวพาคุณแจ็คกี้ไปช้อปปิ้ง
ฝนตกจ้าฉันเอาร่มมา
อยู่ดีๆมันมาตกมา ฝนที่ตก ทางนี้
ฉันนี่ ฉันเอาร่มมาฉันนี่ผมแล้ว
คีบตู้รอ
คีบไปเรื่อยๆ
พี่ไม่นานคีบด้วยกัน
ให้พี่แจ็คคีบเดี๋ยวพี่เชียร์พี่แจ็ค
อยากรู้ว่าแบบประสิทธิภาพการคีบมันเป็นยังไง
เอาละครับคุณแจ็คกี้เขาจะเริ่ม ทำการตู้คีบ ทำไม ทำไมอ่ะ
เอาอีกครั้งอีกครั้งเดี๋ยว
โอ้ยไม่ได้อ่ะนก เอาตัวที่มันใกล้ๆอ่ะ
ไม่ต้องเลือกเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องเลือกเยอะ
มีสีเขียว สีแดงอ่ะเนี่ยมีความหวัง
เอาละค่ะ มีเวลานะ
ทำไมมันเอียงเอียงอ่ะ
อ๋อ อันนี้เหมือนจะขยับได้แค่2รอบปะ
นี่8 7 6 5
มันเบี้ยวๆอ่ะ
เอา
ไปไหน
คีบอะไร มันเอียงอ่ะ
เออมันเอียงแต่มันแน่นอยู่นะ
มันยากอ่ะเอียงอ่ะ ขออีกบัตรได้ไหม
ขออีกบัตร
มาชินจังลูก ถ้าเราเป็นเนื้อคู่เราก็จะ
เมื่อกี้เออใช่ถูกต้องถูกต้องอนบถูกต้อง
ถูกต้องจะกดหรือยังจะกดแล้วจะได้
นี่
เฮ้ย โอ้โหนิด
โอ้ถ้ามึงจะหลวมเกลียวหลวมขนาดเนี้ยมึงเอามาวางขายเลยจ้ะ
กระเทยเหรอครับ
แกลาบูบูซิโมโม่ครบถ้วนเวอร์
ถ้าเอาไปเยอะๆก่อน
มีใบบิดด้วยอ่ะ
ลาบูบูซิโมโม่พัก
ไม่รับแล้วเพราะว่าไม่อินไม่อิน ไป
คนที่เป็นแค่เพื่อนไม่ทำอย่างนี้
วายแรงมาก
จะมากินร้านชานม
มาไต้หวันทั้งทีก็ต้องมากินร้านชานมไข่มุก
ซึ่งเราก็เลือกจากร้านที่คนต่อแถวมากที่สุด
วูทีวูย่อมาจาก World of Outstanding W O
World of Outstanding Tea
ซึ่งฉันจะกินไปในส่วนของ
Signature หนึ่งเธอล่ะ
Signature 2
ไม่ได้ต้องแบ่งกันกิน แต่มันมีดาวอยู่ 3 อัน อุ้ยมีดาวอยู่หลายอันนะ
เป็นดาวมยุรีนะครับ
มีเมียแล้วไม่เอา
อ๋อ โอเคโอ้เร็วจัง อันนี้ของเธอแบบไม่มีโบบะ
ทำไมเขาเรียกโบบะล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ เดี๋ยวอย่างบางร้านเขาจะ BOBA เลยอะโบบะ
เหรอ
อันนี้ยังดีนะเขียน bubble อะ
บาโบหรือเปล่าบาโบ
บ้านฉันเรียกไข่มุก ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโบบะบาโบเลย
พอพูดถึง bubble หลายคนชอบนึกถึงเม็ดไข่มุกที่เป็น bubble จริง ๆ ไม่ใช่นะ bubble หมายถึงการ shake
อ๋อ
สังเกตไหมว่าชานมไข่มุกทุกอันต้อง shake ก่อน
feel ไปกินร้านอาหารจีนแล้วเสิร์ฟชาจีน
จริงปะเนี่ย ของฉันอันเนี้ยเป็น feel ชาใสใส่ไข่มุกหวานเธอลองชิมก่อน
Mister Shake better เขาบอกว่าเวลาไป
ร้านข้าวต้มอาหารจีนอะไรในการร้านอาหารเช้าจีน
เสิร์ฟมาในรูปแบบแก้ว
เป็นกาแบบสีเงินเงินอะ
กาที่ใช้มาเยอะอะใช้มานานแล้ว
ไม่ได้ว่ามีหอมชาหอมเจออะไรนะ
จบ ทุกคนคะขอต้อนรับเข้าสู่สยามเมืองยิ้มค่ะ
ภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยวัน
โอ้ยทำไม creative อะ creative อะ
หัวไวมากมันต้องไปฝั่งนู้นอันนั้นจะออกไปจากสยามแล้ว
เอาออกไปจากสยามเหรอ
แล้วเดี๋ยวเย็นๆมันก็จะมีแบบโชว์ต่างๆร้องเพลง
ตีลังกงตีลังกามาเล่นกัน
แต่ว่าวันนี้ไม่น่ามี
ประเทศเขาอาจจะแห้งเร็ว
Pop Mart ยังใหญ่เลย
อุ้ยจริงด้วย Pop Mart
ต้องไปดูนิดนึงละ
จะมี Crybaby ปะมันดูเป็นของฝากที่ดีอะเนาะอุ้ยนี่ไง Crybaby Crybaby ไม่อินไม่อินนี่ไง Crybaby
นี่ไง Crybaby
นี่ไง Crybaby
เขายกกล่องไปเลยคุณแจ็คกี้
ไม่อินไม่อิน นี่ถ่ายรูปได้ปะเนี่ย
เนี่ยสวยอย่างเงี้ย
ไม่อินไม่อินไม่อิน
ตอนนี้นะคะเรามาถึงถนนหลากสีหลากสันไทเป้ แต่คนเพียบเลยแล้วก็ฝนตกด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันถ่ายให้เธอ อร่อยเนาะอร่อยมากเลยอ่ะถ้ากินมาทั้งหมดอ่ะโอเคอร่อยโอเคอร่อย คนละบาท
กระเป๋าคู่น่ามา
เขาลดให้นะครับเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเขียนว่า 2,300 เขาบอกว่า 2,100 นี่ก็เลยบอกว่า 2,000 แล้วกันบอกว่าได้ นี่ราคาถูก ผู้มีพระคุณตายแล้วทดแทนไงจะหมดเนี่ย
หอมแก้มก่อน